ครับวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ผมก็อยู่บ้าน เลี้ยงเด็กเด็กทั้งหมดมีหลายตัวครับ มีแต่หล่อๆเลย โควิดมานี่หน่อย ครับไหนวันนี้เดี๋ยวจับให้ดู ครับนี่คือครับวันเด็กเลี้ยงเด็กไว้ เด็กมีทั้ง 4-5 ตัวเลยครับนี่กำลังกินข้าวอร่อยเลย วันเด็กขออวยพรจับต้มให้เด็กกินครับสวัสดีครับ วันนี้วันเด็กไหนตุ๊กแก มาตรงนี้เดี๋ยวจะไปดูตัวตุ๊กแก ครับ เดี๋ยวจะจับให้ดูครับสวัสดีครับวันเด็กครับสวัสดีถึงพ่อแม่นะครับลูก เด็กวันเด็กวันนี้วันเด็กหล่อไหมไหนตุ๊กแกอยู่ตรงไหน เอาเดินไปชี้ดู โอ้เด็กเห็นตุ๊กแกครับนี่ ตุ๊กแกตัวใหญ่มากเลยครับนี่ ดูนะครับตุ๊กแกครับนี่นี่ตัวตุ๊กแกครับนี่ ตุ๊กแกมาเกาะกับรถของตาเปียก ตุ๊กแกตัวใหญ่แล้วก็หมายเลขของตาเปียก หมายเลข6033มีตุ๊กแกออกมา ดูตัวตุ๊กแกครับอยู่ในรถ ฮะ
มันมีตาด้วยบอกมันซ่อนอยู่
เออมันเดินได้ใช่ไหม
ใช่มันซ่อนอยู่มัน
โอ้อันนี้ไม่ใช่ตุ๊กแกมันไม่ใช่ตุ๊กแกมันบอกหวยเหรอ มาใกล้ๆมานี่มาใกล้ๆนี่เดี๋ยวเข้ามา เข้ามาใกล้ๆ ตุ๊กแกมันบอกหวย นี่ครับทะเบียนรถ6033นี่ตัวตุ๊กแกนี่เจ้าของรถมาจับออกแล้วครับ นี่ครับตัวนี่คือเจ้าของรถ <laughs> นี่คือเจ้าของรถนะครับ นี่คือเด็กๆมาดูนะครับ สัตว์ประหลาดวันเด็กครับนี่ ดูนะครับของแท้เลยครับนี่มีเด็กมาหลายคนเลยครับมีเด็กโตเด็กใหญ่ โอ้หวยออกแล้วมีเด็กเล็กมาเข้าแถวอีก
ของแท้
สวัสดีครับนี่มาดูไหน โอ
เตอร์ปล่อย
้
ถุงบุหรี่
คนนี้เห็นตุ๊กแกยังมาดูนี่นะ
เห็นแล้วตะออนจะจับให้ดูหน่อยรู้เฮ้ย
นี่นะ เอาจับ
ไม่เรียกให้ตะวันมาจับ
เดี๋ยวตะออนจะจับตุ๊กแกให้ดูนะครับ ตุ๊กแอนจะจับตุ๊กแกให้ดูเพราะว่าตุ๊กแกมันเริ่มมาแล้วครับนี่ ตุ๊กแกก็จับครับนี่ ดูนะครับตุ๊กออน ตะออนจับได้แล้วโอ้ยโอ้ยตุ๊กแกมันกัดตะออนโอ้กัดเจ็บด้วย โอ้ โอ้ยมาดูเร็ว มาดูใกล้ๆเร็ว มาดู โอ้ โอ้ตุ๊กแกมันกัดตะออนแน่นตึ๊บเลยดูนะครับนี่ วันนี้วันเด็กมาดูแล้วมาดูตุ๊กแกมันกัดตะออนเร็ว
มันจะ มี
โอ้
ผ่ามันที่ปล่อย
โอ้ มาทำฟ้าผ่าให้หน่อยดิ โอ้ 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 ตาออนตายแล้ว โอ้ย โอ้ย ตาออนตายแล้ว ดูนะครับ ตุ๊กแกกัดตาออน ตาออนเป็นช่างตัดผม มาเอาออกหน่อย เอาแล้ว ไอ้เลาเตอร์ ช่วยตาออนด้วย โอ้ย ตาออนตายแล้ว ช่างตัดผมไม่มีเหลือเลยครับ มาใกล้ๆ หน่อยสิ มาเอาออกให้หน่อย เอาเร็วสิ โควิดมา โควิดมาเอาออกให้หน่อยเร็ว เอามาเอาออกให้หน่อย โอ้ มันเอาออกไม่ได้ครับนี่ โอ้ มาเอาออกให้หน่อยตาเปียก มาเอาของงัดปากออกให้หน่อย เร็ว ตาออนจะตายแล้ว มาเอาของงัดปากให้หน่อย เออ มาเอาของงัดปากให้หน่อยเร็ว ต้องเอาไม้มางัดปากทั้งข้างมันอะ โอ้ย มันเอาออกไม่ได้ มันเจ็บ นี่แงะทั้งคางนี่ แงะทั้งคาง หนังจะขาด
วางไว้ วางกับดิน เอ้ย ยก ยก ออก ออก
เออ เอาไม่ออกแล้ว มันอย่างแรง
อึด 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 โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยว เลือดออกด้วยนี่
กัด เอาไป
ดูนะครับ บาดแผลของตาออน
โอ้ย ปึ๊ดเดี๋ยวนั้น
โดนตุ๊กแกกัดเขียวเลยครับ
มาลูก
โอ้ ตาออนไม่ได้ฆ่ามันนะ เพราะว่าน้องคนนี้มาช่วยเอาออก มาเร็ว มาดู มาดูแผล มาดูแผล มาดู นี่ถ้าใครให้ตุ๊กแกกัดมาดูนะครับ นี่คนมาดูช่วยดูแผลให้ตาออนครับ วันนี้วันเด็กครับ ผู้ใหญ่บาดเจ็บโดยโดนตุ๊กแกกัด เพราะไอ้เคาน์เตอร์มันบอกให้ไปจับ แล้วก็น้ำฝนบอกให้ไปจับตุ๊กแก
อะไรจะเกี่ยว
ก็น้ำฝนเป็นคนบอก โอ้ ตาออนตายแล้ว โอ้